สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Mini World กันนะครับผม เล่นกับ ช่องอเล็กสายเล่นเกมนะครับ เดี๋ยวเขาจะเข้ามาเล่นด้วยนะครับ อันนี้เป็นแมปใหม่เลยนะครับ ผมว่าเราควรเปลี่ยนจาก
อ๋อด่านไหนครับ
เราคิดว่า เราควรจะเปลี่ยน แมปแบบ นี้เป็นแบบหญ้าธรรมดาดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนดีกว่าครับ ใครอยาก add ผม add ได้เลยนะครับ อุ้ยกดผิดนะครับ นี่ครับแมปแบบนี้ครับ ดีมากเลยครับ เกมมันอาจจะมืดนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรารอ คุณเรารอ จากเรารอช่องอเล็กสายเล่นเกมเข้ามานะครับ เราเปิดได้แค่2คนนะครับ เนื่องจากอาจจะมีคนเข้ามาป่วนก็ได้ครับตอนนี้คุณอเล็กเข้ามาแล้วครับ คุณอเล็กครับ เดี๋ยววันนี้เรามาสร้างบ้านกันนะครับ โอเคไหมครับ ก็โอเค คุณอเล็กตามมาเลยครับ คุณเล็กตามมาเลยครับ เดี๋ยวเราไปหาต้นไม้แบบ ไม้พอลากันนะครับ โอ้โห หมาจิ้งจอกเยอะมากครับ น่ารักจังเลย แต่ว่าไม่อยากฆ่า
แต่ไม่อยากฆ่าก็ต้องฆ่า
ครับ เพราะว่ามันอาจทำร้ายเราได้
ใช่
ไปครับคุณอเล็ก เราไปหาต้นไม้สีเหลืองกันเถอะครับ
แต่เราไม่ควรฆ่าอันนี้มันน่ารักจัง ควรฆ่าเจ้าหมู
คุณอเล็ก ตามมาเลยครับ คุณอเล็กครับตามมาได้เลยครับ
ไปดูนี่ครับ
ตามมาเลยครับ เรามาอยู่ที่เมืองหินหรือเปล่าเนี่ยครับ
ไหน
ทำไมกลายเป็นหินหมดเลยนะครับ คุณเล็กตามมาเลยครับ
ไหนครับ
คุณอเล็กตามมาได้เลยนะครับ
อยู่ตรงไหนครับ
นี่ครับ มองตามแผนที่ได้เลยครับ นี่ครับด้านหลังครับ นี่ครับด้านหน้าครับ นี่ครับ ตรงนี้หินไปหมดเลยนะครับ ยังมีฐานเลยครับ แล้วว่าเราขุดฐานไปก่อนดีครับ คุณอเล็กช่วยขุดฐานหน่อยนะครับ
ได้
ฐานบ้านเราจะได้ไม่ขาดครับ โอ้คุณอเล็ก คุณอย่าตีผม ขุดนะครับ ช่วยกันขุดครับ
ครับผม
ช่วยกันขุดนะครับ ขอโทษนะครับ จออาจขุดไม่ครบ คุณเล็กขุดเลยครับ ไปเลยครับ เราไปกันเถอะครับโอ้ คุณอเล็กเราเจอแกะครับเรามาทำบ้านของเรากันเถอะครับ ไม่มีแกะน้อยครับ เราจะได้มีขนสีขาวกินครับ ครับเรามีขนสีขาวนะครับ คุณอเล็กช่วย ไปจับตรงนี้หน่อยดิครับ
ได้ครับ
นี่ครับตามผมมาเลยครับ เราจะไปจับแกะกันเถอะครับ นั่นไงครับ แกะเต็มเลยครับ เราไปจับแกะมาทำเป็นอาหารกันเถอะครับ เอาอาหารมานี่เดี๋ยวนี้นะไอ้แกะน้อย เราจะได้เอาขนสีขาวมาทำที่นอนกันนะครับ
โอ้ผมต กครับ
อ้าวเขาติดอยู่ตรงนี้ครับ
คุณครับ
แกะมันติดอยู่ด้านบนครับ แกะมันอยู่ที่ด้านบนครับ เราต้องฆ่าครับ ฆ่าครับฆ่าให้หมดครับ อุ๊บเราตกครับ ระวังตัวเอาไว้นะครับ คุณอเล็กช่วยฆ่าหน่อยนะครับ
ครับ
แกะเยอะมากครับ
ครับ
ไปเลยครับ แกะเต็มเลยครับตรงนี้
ไป
ฆ่าเลยครับฆ่าเลยครับ
ไม่
อุ้ยคุณอเล็กครับขอโทษครับ เราต้องการขนสีขาวทั้งหมด12 อันก็ได้ครับ
8 อันเลยครับ
ช่วยกันฆ่าครับ
เอ้าผมได้บล็อก จีตีโรซี่
คุณอเล็กฆ่าเลยครับ นั่นนี่ครับอยู่บนเขาครับ ด้านล่างก็มีครับตรงนี้ครับ แกะเยอะมากเลยครับ
ไปครับอยู่ตรงไหนครับ
ฆ่าเลยครับฆ่าเลยครับ เราจะได้เอา ขนสีขาวมาใช้ครับ คุณอเล็กมีขนสีขาวทั้งหมดกี่อันครับ คุณอเล็กอยู่บนนี้ครับ
เจอแกะ
มีแกะอยู่บนนี้ครับฆ่าเลยครับ เราต้องการของครับ ฆ่าเลยครับ เยอะมากครับ คุณอเล็กมีทั้งหมดเท่าไหร่ครับขนสีขาวอะครับ คุณอเล็กไม่ใส่ชุดเกราะเหรอครับ เราต้องหาขนสีขาวมาให้ครบครับ คุณอเล็กมีขนสีขาวเท่าไหร่เหรอครับ
ฮะ
คุณอเล็กไม่ คุณอเล็กไม่ใส่ ชุดเกราะเหรอครับ
ไหนเขาจุดเกาะผมไม่มี พวกเนี้ยไม่ใส่หรอใส่ยังไงอ่ะ
คุณอเล็กช่วย ฆ่าแกะหน่อยนะครับ เพื่อเราจะได้เอาขนสีขาวมานะครับ นี่ครับ อุ้ยขอโทษครับ
อะไรเป็น ผู้หญิงเหรอ
พอดีเครื่องมันไปโดนนิดหน่อยครับ เครื่องเลยล้มครับ อู้
เจอแกะ
ฆ่าเลยครับฆ่าเลยครับ
ตีแกะกันดีกว่า ตีอาหารของเรา แกะเจอแกะเจอแกะ
ฆ่าเลยครับ เราฐานหินก่อนนะครับ
เอาตายแล้วครับ
ขอขนสีขาวหน่อยครับ
อะไรครับ
ขนสีขาวแบบนี้ครับ ขอหน่อยครับ
ดีครับ ดี
ทิ้งให้หน่อยครับ
อะไร
ผมต้องการครับ ขอขนสีขาวหน่อยครับ
อะไรครับ
ขอหน่อยครับ ขนสีขาวผมจะทำที่นอนให้คุณครับ
สีขาว
ทิ้งครับ กดทิ้งครับ โอเคครับ ครบ6ครับ คราวนี้เราไปทำที่นอน โอ้ ถ่านหินครับ
เจอหมูครับ
เจอถ่านด้านบนครับ แต่ว่าเราไม่แต่ว่าคุณอเล็กช่วยขุดหน่อยนะครับ เราขุดไม่ถึงครับ หรือไม่ก็เราก็ไม่ต้องเลยครับ แต่ว่าตรงนี้เราทำไม่ได้ครับ บ้านเราไม่สามารถสร้างได้ครับ แถวนี้ไม่มีต้นไม้ดีๆเลยครับ มีแต่ แถวป่าไม้สนครับ เราต้องการหา ไม้พอลาครับ แต่นี่เรายังไม่เจอเลยนะครับ คุณเล็กตามมาเลยครับ
ตามไม่ได้ครับ
ทำไมล่ะครับ อุ้ยเราเจอลาวาครับ
ไหนครับลาวา เอ้าผมเจอ
ระวังตกครับ โฆษณาครับ ผมตกลาวาครับ คุณอเล็กอย่าตกลงไปนะครับ
เอาแฮร์รี่อยู่ไหนครับ
ผมตกลงไปในลาวาครับกำลังโฆษณาอยู่ครับ
ผมก็ตกครับ
ผมบอกแล้วครับอย่าตกครับ ของทั้งหมดเราหายไปหมดเลยครับ คุณอเล็กเกิดใหม่ได้เลยครับ
เกิดใหม่ไม่ได้ครับ
ของไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บก็ได้ครับ พวกเราหาของใหม่ก็ได้ครับ เพราะว่ามันอยู่ไกลมากครับ เราไม่มีอาวุธแล้วครับ เราจะทำยังไงกันดีครับ อ๋อคุณอเล็กครับ เรามาช่วยกันตัดไม้กันเถอะครับ วันนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ